สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ สวัสดียามเช้าอีกนะครับ ผมมันเช้าวันพฤหัสนะครับ ผม ตอนเช้าทำการฝึกน้องเสาห้าไปแล้วนะครับ ฝึกใส่บาตรครับผมใส่บาตรเทโวนะครับ ก็เสร็จกับฝึกใส่บาตรเสร็จก็ เอาหญ้าลงมาให้น้องพลอยกับน้องนำโชคนะครับ พอมาถึงอ้อยที่ลงให้เมื่อวานกินหมดเลยครับครึ่งรถกระบะนะครับ ที่ผมตัดมา อยู่จอพระเมื่อวานไปหามาครับ ผมมี FC คุณพี่อินนะครับ ผมอยู่กรุงเทพนะครับ ช่วยเหลือครับ ผมเป็นค่าอาหารช้างนะครับ มีอ้อยมีกล้วยกล้วยจะมาพรุ่งนี้นะครับ ตอนเย็นครับเขามาส่งให้ครับ ผมสั่งไว้แล้วครับ แต่อ้อยนี้ต้องวิ่งไปหาซื้อเองครับเพราะเป็นอ้อยกรอบนะครับ ไม่ใช่อ้อยน้ำตาลช้างกินดีครับผม อยู่ในครึ่งกระบะรถปิกอัพอีกครับ ผมเดี๋ยวผมก็จะถ่ายคลิปน้องปุ้มปุ้ยกับน้องเสาห้าให้ดูนะครับพี่อิวครับ FC พี่อิว พี่อินครับผมลืมชื่อครับผมขอโทษด้วยนะครับเมื่อวานกลับมาก็อันนี้เป็นแม่น้ำมูลนะครับ ผมไอ้เมื่อไอ้ทุกครั้งที่ผมผูกไว้ข้างในครับ อันนี้เป็นแม่น้ำมูลไหลรอบครับไหลรอบออกจากคลองนี้ออกไปทางแม่น้ำมูลนี่ครับ ก็เลย เมื่อวานทำการย้ายมาฝังทางบ้านผมนะครับ ย้ายมาพอดีดินมันทรุดนะครับช้างก็จมครับ น้องพลอยน้องนำโชค น้องพลอยน้ำหนัก3 ตันนี่ครับ ผม เดินดินเมื่อวานยุบครับ มามืดด้วยผมก็ไม่ได้ถ่ายครับ นี่ครับตัวผมก็ยังจม อยู่ โอ้โห วันนี้ยังจมอีกครับ เนาะ นี่ครับก็ได้ตัดหญ้ามาไว้ให้เขาตอนเช้าครับ อากาศร้อนครับก็เลย มาให้เขาเล่นน้ำผ่อนคลายหน่อยครับ ผมแต่ตอนเช้ามาก็ยังไม่ ได้พักครับ ก็ ไปนั่นอีกครับ ตัดหญ้าอีก ฝึกช้างอีกครับผม ก็ช่วงนี้ก็ ไอ้หญ้าที่ปลูกก็สวยอยู่ครับ แต่ก็ เขายังไม่โตครับผมหญ้าก็หมดแล้วครับ แต่ยังไม่โตครับผมก็รอให้มันแก่ก่อนนะครับ ถ้าตัดช่วงอ่อนก็กลัวเขาไม่เกิดครับผม ก็เลย ได้ทำการ หาหญ้าแถวๆบ้านก่อนนะครับ วันนี้ครับ ก็มีคนมาไปขอถามแกอยู่ครับ มีแกจะขายประมาณ 2-3 ไร่ 2-3 ไร่เนี่ย 3 ไร่กว่าๆเนี่ยครับ ก็เลยยังไม่ได้ตกลงราคากันนะครับ วันนี้อากาศร้อนหน่อย เมื่อวานผม คิดว่าเขาจะติดลมแล้วครับ เหมือนรถปิกอัพรถ ติด จมในโคลนอย่างนี้เมื่อวานครับเหมือน10 ล้อติดเลย เมื่อวานมาคนเดียวด้วยครับมืดก็มืด6 โมงกว่า ผมก็เลย ทำไงได้ครับ ก็มืดขนาดไหนก็ต้องไปครับ เพราะว่าเขารอเราเหมือนกันครับ รอกินอาหารตอนเย็นนะครับ ผมก็ มืดด้วยเมื่อวานก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ต้องเร่งในการกลับไปฝึกน้องสาวห้าอีก2 วันก็จะถึงแล้วครับ วันที่3ที่4นะครับ งานกฐินวัดป่าเจียง ผมก็ ไหนจะเอา ยาแบบ ต้มยาให้น้องปุ้มปุ้ยครับ น้องปุ้มปุ้ยก็ดีขึ้นอาการเจ็บขานะครับ ก็ อยู่ที่เราใส่ใจเขาครับ ผมว่าเราจะ รักเขาขนาดไหนถ้าเราไม่ใส่ใจเขาเขาก็เจ็บไปเรื่อยๆขาครับ ก็เลย หายาสมุนไพรมาต้มครับผม สมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่คุณตาเขาจะสอนครับ บอกวิธีต้มขาช้างเจ็บขาอย่างนี้ครับ ช้างท้องอืดอย่างนี้ก็เอาเหล้าขาวเอา อะไรหัวไอหอมขาวครับหัวไอหอมกระเทียมไอหอม หัวหอมขาวนะครับ เขาเรียกอะไรกระเทียมขาวครับ นั่นนะครับตามละเอียดก็ เทผสมกับเหล้ากระเป๋าใส่ท้องครับ เป่าลงตรงตูดเขาครับ ให้เขาขี้ออกอย่างนี้ท้องอืดนะครับ ถ้าช้าง ก็ท่านใดก็มี ความรู้เรื่องรักษาช้างก็แนะนำได้นะครับ ผมก็ยินดีรับฟังนะครับ รับคำแนะนำครับผม สองตัวนี้ไม่เป็นไรครับ ก็ช่วงนี้ก็ผ่านเดือนนี้ไปก่อนครับ ถึงฤดูเกี่ยวข้าวอะไรก็ดีขึ้นครับ เดี๋ยวโครงการ ไอ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับศูนย์ศึกษาเขาอาจจะรับหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แต่เขา พูดมาแล้วก็ว่ารับช้างประมาณ50เชือก แต่ช้างตกงาน100กว่าเชือกครับ ก็ไม่รู้จะได้ ลุ้นกับเขาหรือเปล่า <laughs> จะได้เข้ารอบกับเขาหรือเปล่าครับ ก็ รอดูครับผม แล้วแต่เขาจะรับครับผม เพราะว่า ผมไม่มีสิทธิ์ครับผม ผมแค่ค่าเขาช่วยเหลือก็ดีครับ ถ้าไม่ได้ รับ เข้าร่วมโครงการของคนศึกษาผมก็ไม่เป็นไรครับ ก็เลี้ยงต่อไปครับช้างเราครับ ทำไงได้ใจมันรัก เลี้ยงไปธรรมชาติอย่างนี้ครับ ก็ท่านใดดูคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็สายมากแล้วครับ ต้อง ทำการผูก เทหญ้าให้เขากินครับ จะได้ขึ้นไปเอาน้องสาวห้าน้องปุ้ยออกไปผูกอีกครับผม ถ้าได้ดูคลิปนี้อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ ช่องพลายเสาร์ 5 กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง หรือ ฝาก ติดตามด้วยครับ ท่านใดอยาก ดูคลิปย้อนหลังก็เข้าดูชมได้นะครับ ผมก็ ท่านใดอยากแวะมาเยี่ยมชมก็ได้ครับผม ก็เป็นช้างตกงานครับผมก็ แล้วแต่ท่านมาเยี่ยมชมนะครับ แวะมาเยี่ยมชมกันหน่อยก็ได้ครับผม ผมเลี้ยงคนเดียวเหงาเหมือนกันครับ <laughs> ครับอันนั้นแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ